บ้านทุกท่อนี่บ่ยัน
สวัสดีครับพบกับผมช่องน้องเกาดำสิ่งนะครับ มาพบกับ
ดูแล้วครับ ดูมีงานเข้าแล้วครับมี
คลิปที่สองนะครับ
ได้ทำงานแล้วเถ้าแก่ได้ทำงาน
โอ้โห
เถ้าแก่ได้งานแล้วครับ ลูกน้องจัดให้
ตอนนี้ใช้สูตรแบบ
ทุกวันครับเถ้าแก่ได้งานทุกวันเมื่อวานก็ข้างขาด
เชื่อมเอานะครับ เชื่อมไปทำอยู่ร้านก่อนนะครับ
มันมีเกิดเหตุอยู่เรื่อยครับสีเหลืองเนี่ยขาวเหลืองเนี่ยมันเกิดเหตุตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เชื่อมโดยช่างมนนะครับ
ไม่น่ามาทาเลย
ศิษย์เอกช่างแสงนะครับผม
กินแล้วปีแล้ว
มันมันตระกูลป๋าโดมแต่เก่า
โอ้โหป๋าดมถ้าป๋าดมนี่เอาอย่างนี้วิ่งเลยนะนี่ป๋าดม
เออเพราะว่ารถป๋าป๋าโดมแต่ก่อนขาวเหลือง
ป๋าดมถ้าเชื่อมแบบนี้ก็คือวิ่งทั้งวันครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นเขียวหมดแล้ว ป๋าโดมบอกรุ่นใหม่เข้ามาหมดแล้ว
วันต่อไปก็คือจอดครับไม่ได้วิ่ง
เสียมแลนเลยเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนแลน
ถ้าป๋าดมนี่คือเชื่อมวิ่งเลยนะครับนี่
มันเสียมแลนได้อยู่ไหวดิ
ได้
แลนไหนอยู่
บอกแล้วโอ้เราประกันไว้ประกันสามเที่ยว
มันก็สามเดียวครับ
ได้แต่ว่ามันไม่เหนียวมันไม่อยู่นานแต่ถ้าป๋าดมเชื่อมเนี่ยจะเหนียวกว่านี้
เออ
เพราะอะไรพอกเต็มลำเลย
อืม
อ๋อตัวนี้เสียมเนี่ย
เชื่อมกับบ้าน
ถ้าเป็นผมวิ่งต่อครับเนี่ย
มันต้องเจี้ยให้ลูกปืนมันอันนี้นะ
ถ้าเป็นผมวิ่งต่อครับอบๆไว้ก็วิ่งต่อ
ให้ลูกปืนมันเขา
เอาให้มันก็ได้ค่าหัวเชื่อมอยู่สักหน่อย
นี่เชื่อมไม่ต้องไป
ก็บอกให้ดี
มีงานทุกวันครับมีงานทุกวันงานซ่อมครับ เพราะว่าช่างก็บอกแล้วผมมีงานทุกวันอ่ะ ผมไม่หยุดเลย
ผมก็นึกว่าจะออกมาทางนี้ก็เขาไปหรอพ่อเขาก็เลยบอก
ผมเอาซ่อมรถบริษัทเดียวผมก็พอแล้วครับผมสมัครงานมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ เออ
เดี๋ยวดูก่อนเลย
ต้องทุกบริษัทอื่นเลยบริษัทนี้เขาเล่นเล่นเล่นให้ชมไม่ดูเรื่อยฮะ เมื่อวานก็เพลาข้างขาดครับเอาขึ้นช่วยอยู่ วันนี้กลางถนนเลย เป็นสะเพาออกเลย
ตัวนี้เล่นซะ
เล่นสะยืดเราก็ไปสอกกัน
ผมตรงว่าอย่างเงี้ยรถขึ้นเขาเกี่ยวผมไปมันเดียวหลังเอ้า หล่อมันนี่หล่อ
ขับรถแล้วมองกระจกข้างครับดีไม่หลุดลงทางดำ
ล้อหลังเจอวิ่งแซงล้อหน้าโอ้
รถเก๋งเขาบอกเขาบีบแต่ลั่นเลย โอ้โห
เขาบีบแก้เลยบ่
บีบแต่นี่ มันจะออกแกปองหมดแล้ว เลยมาเรื่อยมันก็บี้ออกเลยเนาะ
มามาหามันครับเสียมั้ง
เชื่อมแล้วก็วิ่งไปซ่อมอยู่ร้านก่อนนะ
มันมีอาการกระส่ายก่อนแล้วตอนแรกก็มีอาการสายก่อนเหรอรถ
มีเสื้อใหม่อยู่แล้ว
ก่อนจะออกมันก็ต้องสายก่อน แต่ลูกน้องนึกว่าสายเพราะตกหลุม ลูกน้องไม่เข้าใจ
คันนี้ก็หลุดออก
มามองอีกทีโผล่ไปครึ่งศอกแล้ว
คันเมื่อเช้าลืมลืมเติมเติมลมยางครับเออก็เลย
เช้าได้เที่ยวเดียวฮะที่โทรเลยตักดินขึ้นแล้วเทลงเหมือนเดิมครับจะมาขวางเพื่อนทำไม
ลืมเติมลมยางครับเลยวิ่งมาตั้งแต่บ้านเนี่ย
จะเอามาขวางทำไมฮะผมไม่เข้าใจเข้าคิวอย่างดี เออ
วิ่งมาตั้งแต่บ้านลืมเติมลมยาง
ตักดินเต็มแล้วไม่ออกอ่ะเทลงเหมือนเดิมอ่ะเทลงที่เดิม หมายความว่ายังไง โอ้โห
ลมยางไม่เติมมาแต่บ้านอีกโอ้
เขาแก่เติมน้ำมันหนึ่งพันบาทได้ไม่ถึงเที่ยวเลย
มาไปกินของว่ามาไงเลยปะ
วันนี้ ช่างใหญ่ครับช่างรถครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
ศิษย์เอกช่างแสงครับ ยังมนครับ
ไม่ธรรมดาครับ นอกสถานที่ก็รับทำครับผม
เมื่อวานไปทำรถเกี่ยวครับวันนี้ทำรถหกล้อโอ้โห
วันนี้รถเกี่ยวก็เจอเยอะฮะ หน้างานรถเกี่ยวเยอะเยอะฮะทั้งติดลมทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มาหน้าดินอีกแล้วครับเนี่ยไม่ได้ว่างเลยช่าง
โอ้โห
กูดูทุกงาน ช่างบอกกูโดนทุกงานเลย
ไปพูดยังข้างหลัง
เออ รถเสลือจอดอยู่หันมั้งเหรอ
เดี๋ยวคนเสร็จขั้นเขาก็
นะ
เหลือมันมาแล้วบ่มามาเด้
ข้างน้ำปูรถสียางว่าหุ่น
บอลที่เหลือยังมันเอามา มันไปกินก๋วยเตี๋ยวกับมัน
บ่ต้องใส่กันได้ต้องมัน
ไม่ว่าใส่จะได้ลูกปืน
นี่บ่ใส่นี้บ่ใส่ได้เลยบ่
ว้าว
ใส่จะได้
ใส่กับขูดเบิร์ดอยู่ดูเพื่อนจะอันนี้
ไม่ใส่ฮะลูกปืนฮะลูกปืนต้องมีรองฮะ
นี่ซ้ำนี่ก็ถือว่าแบกหนักเคลื่อนไหนเนี่ยแบกจะโตรถซื่อ
ถ้าไม่ใส่ก็คือไม่ได้ฮะต้องใส่
ๆนี่ครับ ดูวิธีการ
ไปหนุนล้อฮะ
เอาไว้ๆนะครับ
จะบ่ยิงหลอกกันบ่
ยิงล้อทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันครับยิงรถทำไมครับ
เราจะยิงล้อทำไมครับต้องคนละรูปรูปรูปแบบเลย
อันนี้ก็ข่อยมีอันนี้อยู่เด้อ
ตอนนี้เหมือนก็ซ่อมผ้าเบรกอ่ะ
นี่น้ำมันเกียร์จะออกเบิร์ดนี่ข่อยมีซีนด้วยหมูอยู่
โอ้พอดีละจะได้ใส่เยอะพอดี
เออซีนด้วยหมูข่อยขายให้ร้อยห้าสิบไป นี่ซีนด้วยหมูนี่
ยังไงก็ต้องถอดฮะ
มันมันบ่ได้ใส่หรอกมันใส่เครื่องใหม่ตัวยังอยู่
บอ
ต้อง
โอ้ใส่ใส่
ซีน
ถอดดิ
ซีนด้วยหมูนี่จะออกแห้งนี่เห็นบ่นี่
โอ้
สปู
ซีน
เข้าใจ
ไงมันหลวมแล้วไง
ด้วยหมู น้ำมันแห้งเลย
ก็เปลี่ยนซะจะได้ยำกันทันที
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
มันติดอันนี้ว่าขี้เชื่อมบ่
บอกหันไปหอดกี่เข็มพ่อกับพ่อนะ
เอาแค่เข้าได้ เกิดเหตุอยู่เรื่อยนะฮะแลนแม่ไข่ แต่ก่อนก็ตั้งชื่อให้คันนี้ว่าแลนแม่ไข่
อาทิตย์นี้นี่ทั้งอาทิตย์เลย โอ้
ทั้งอาทิตย์เลยพี่น้องบอกเท่าแก่ปวดหัวเหลือเกินผมหอกเยอะมากเลยตอนนี้ ขึ้นมาเต็มแล้วนับไม่ได้แล้ว บอกกูวุ่นวายกับลูกน้องกูเหลือเกิน บอกให้ตื่นแต่เช้าแม่ตื่นหกโมงเย็น
บอกให้ตื่นหกโมงเช้าฟังผิดครับ
แม่ กลางคืนมันยิงนกทั้งคืนเลย
ตื่นหกโมงเย็นเลยครับ
ได้พันกว่าตัวแล้วครับ เอาจะไหนเนี่ย
ใส่ล้อครับผม
มาตั้งเราบอก
เอาแล้ว
ทำไมเอาช่างมาไม่จบดิ จะให้ที่ตีลืออยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง สองคนไม่ได้กลับ
เอา
โอ้
ถ้าเรือก็ได้เอาเต็นท์มานอนนี่แหละครับผม
จากบาดเสียวแล้วเกินแต่รถแยงแกเข้าสู้กับมันจนทั้งวัน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า พอเจอทางแคบๆเข้าเหมือนจะร้องไห้เลย เป็นยังไงก็ไม่รู้
มันเดี่ยวใหญ่ได้มันขนาดว่ามันพันเขา
เปิดกระจกออกบอกหนีออกมาเลยครับ ทำหน้าเสียมาเลยทางแคบ เกียร์ก็ดึงออกไม่ได้ตอนนี้
อ๋อสูตรนี้คือสูตรเชื่อมเอานะเชื่อมแล้วก็ไปซ่อมงาน
เฉพาะหน้าฮะพี่น้องเอาไปถึงบ้านก่อน ไปขนาดไหนช่างเขาไปฮะกันทะลักขอนแก่นเข้าไป
เมื่อกี้ที่ท่าอะไรก็ไปกับไปเนี่ยแท้สองคนไม่เอาใหญ่อยู่บ่บ่
นอกสถานที่
ไม่หรอกครับผม
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะมันนั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
หรือว่าจะไปอนามัยวะ
อันนี้ไปกับไปครับไปเนี่ยหมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวเขาใจเย็นนะเขาลวกกินเย็นเพราะน้ำเขาเพิ่งต้มเองต้องบอกจะค้างหม้ออยู่แล้ว
ฮัลโหลครับ
ช่างมนครับช่างปลา
เอาสองเกียวก็พอช่างมัน
อยู่กันแล้วแล้วนะครับว่าเที่ยวเราออกไปแล้ว
โอ้ยใส่บัวใหญ่ดีลูกปืนเขาบ่สุด
เมียน
โอ้ครับนี่ครับเสียใหญ่ครับเสียแมนนะ
โอ้ สร้างมันกำลังใช้อะไรอยู่เนี่ยผมเอาเมื่อแล้วสิว่าอย่างเพิ่นเพิ่นสิเมื่อแล้วล่ะใจฮ้อนที่อะไรล่ะมั้ง
อย่าก็พูดไป
เออเออบอกก็ที่พูดกันได้ดอก
ผมว่าเรียกอยู่เนาะช่างเนาะ
รถสูงยังไง
มันบอก
สงสัยบ่มีหมูอยู่เนาะ
ใจพอที่
อืม
มึงสุดบ่ลูกปื้มสุดก่อนบ่
สูงอย่างสูง อืม
ปื้มสุดก่อนบ่
มันตั้มก่อน
โอ้ยหนังมันบ่เข้านะเอาอย่าง
มันมันมันสูงบ่
อืม
เดี๋ยวเอาลงไปอาทิตย์หน่อยนึงเออ
เดี๋ยวลองหัว
โอ้
ยังมีเสื่อม
เชื่อมเอาครับผมโอ้
เดี๋ยวเมื่อไปเห็นอยู่อยู่เอา
เชื่อมแล้วโอเค
เอาขึ้นไปก่อน
พอพอพอ
นี่ไม่ต้องเอาขึ้น
เดี๋ยวแล้วก็แค่นั้นเมื่อซื้อ
โอเคครับได้แล้วครับผม
มองที่ไหนมันกลางเลย
เอาไปเลยยัดเข้าไปก่อนค่อยว่ากัน
เอามาแม่งเปลี่ยนเสื้อไม่รถ
ให้เจียวมันเข้าได้ครับ
บัดนี้มาข้างนี่แม่นบ่มาสลับกัน
รับกัน
เจ็บเลยเลยอ่ะแต่รู้มึงกลางเลย คนทำเลยมา
มันเมืองบ่ได้แล้วทั้งใน มันโมโหมันสิขาดตรงไหน
มันขาดคือเก่าอีซูมันขาดอยู่แล้วเขาขาดมาหลายคันแล้ว
เยซูมันขาดอยู่แล้วล่ะมัน
อืม ขาดอยู่แล้วมันถึงปืนแน่นมันแน่นคือเก่า
มันนึงไม่ได้ อืม
ดอกกี้
ขาดด้วยกัน
เสียบยึดออกเลย เวลาเสียบมันไม่ขาดอยู่
ของของทวางก็ยังขาดสองคันสอนเลย
มันทุกบริษัทเลยถ้าเครื่องขาย เอ บี อาร์
เออ
จะไม่โทษของของ
ร่วมเลย
เออ
เขา
มันขายอะไรอยู่แล้วนะ
เออ
ไม่ได้ให้คุณออกฮีโร่ไม่ออกตั้งแต่ที่แรก
ที่ต้องมาหาบ่ กูไม่ได้ออกอีซูเลยกูน่าจะออกฮีโน่
ไปหาว่าอีซูไม่ดีอีก เป็นยังไงเอาเคมไหมล่ะ
เออ
เป็นยังไง สู้เคมไม่ได้ครับ ที่งานเปรียบเทียบดูแล้ว มันเหนียวกว่าครับ
คือบ่เอาลองมาเรียนในขนาดเนาะ
อุ้ยรถใหม่วิ่งไม่ได้ต้องโอ้โหโถ่เอ้ยติดพุงอ่ะอะไร
โอ้ โอ้ยติดบุ้ง
แล้วแล้วอยู่
ไอ้ติดพุงเนี่ย หมุนได้ยังไง
ยังไปถึงฟังอยู่รถ เป็นยังไปถึงตั้งบนหน้า ร้านทองน้องหมด
เดี๋ยวเจอเคบิวครับติดแอร์ติดอะไรฮะเออ
โอเค
นี่เต็มตลอดเลยนะ
วิว
เคแรงนะตัวนั้นอ่ะ
มันแน่นเลยคุณแน่นเลย
เอาเราลงเขาเนี่ยมันอ่ะอันดาวลงเขาเนี่ย
เดี๋ยวไฟไม่แข็งก็อีกก็ยุ่งเลย
ไปเขียนเขาเลย
ไป
ขย้อนกันยังวะ
ออกสั้นครับเดี๋ยวนี้
ไปก่อนครับ มีงานทุกวันนะบอกบอกเลยว่าบริษัทนี้ ได้งานทุกวันนะ ไม่รู้ว่างานอะไรพี่น้องคอยดูเอา
โอ้
งานนะ
โอ้
งานแบบไหนก็ไม่รู้ เออ
โอ้โห น่าจะวิ่งต่อได้โอ้วิ่งต่อไม่ได้เลย
วิ่งบอกยิ้มเลยถ้าเสียก่อนไปผมบอกไม่เป็นไรเอาของมาก่อนได้
แมคโครก็มาจ่ออยู่หลังแล้วครับผมเตรียมออกแล้วครับดินหมดแล้ว สองเที่ยวก็หมดแล้ว
มันเป็นเพราะติดสติ๊กเกอร์กับหัวกับหางเปล่าวะ
ตำหนักกับพ่อน้ำ
ได้แล้วครับผม
วะเข้าข่างกับแซ่แค่สองสามตัวก็ได้สามตัวสี่ตัวก็พอ เพราะท่านบิดไปไหนนะ ไปหอเนี่ยลือลงบนดินไปหมด
คือต้องบน
เหลือลงบนล่างยังดีเลย
เข้าเลย
ก็เสือไม่เลย
ทำไมไม่ให้ช่างลองเชื่อมล่ะ
บ่บ่บ่
โอ้
ช่างลองเลยเขาจบหมดนะคันนั้นคันเขียวเห็นไหมน่ะ
พอดีมันมันแกง
มันบ่ได้หรอกมันบ่ได้ศูนย์ตั้งศูนย์เลย
เชื่อมแล้วตีเทิร์นดิ
บ่บ่ ไปเฮ็ดเอา
อืม
บ่ทันเห็นยังดอกเอาไว้ทำละบ่ได้ขายก็จอดทิ้งไว้บ่ทิ้งไว้เลย
เฮ้ยทิ้งไม่ได้บ้าเปล่าฟิตเครื่องมาหมื่นกว่าอะไรหมื่นกว่า
บ่แม่นบ่แม่นว่าเพิ่นขายดอกรถจอดไว้ไหนวะรถเขา
ปั๊มก็ทำไปหมื่นกว่าจะจอดได้ไง
โห สกลดีเซลเหรอครับ
บวกสองเลยว่ะ
ผมไม่ใช่ครับ
ท่อตีเสียท่อใหม่ดังเพราะ
มานะ มานะดีเซลเขาเช็คปั๊มมา
บวกสองเลย
เก้าพันแปดร้อยนะครับ
ไม่ใช่มั้งเนี่ยบอลตัว
ไม่ว่า
เออ ได้
โอ้โหมาอัดกว้างอยู่ไหนครับนี่
ตาเผลอไม่ได้นะช่วงนี้ ตาเผลอมันโดนเลยพอรอไว้ไหน พอรอได้นางกลาง โอ้ยอันตรายเว้ย
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ามันเขาครอบครัวเดียวกัน
คงเป็นงั้นน่ะ ดูหน้าแล้ว เรียกเขารอไปเลยมึงกูว่ามึงไม่ธรรมดานะ
เอาใส่สองตัว
เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
สองตัวพอบ่
มันบ่ได้มามันเดียวเท่าไหร่
โอ้โห
ไปทำไม
ไอ้เอาที่หน่วย
ขึ้นรถไปอบขึ้นรถเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วขับกลับ
อาดไป
โอ้ไม่กินเขาอีท่าใดวะกูบอกไว้ฝ่าๆนี่กูว่า
ยังไม่มาเลยครับ
บอกให้กินแต่น้ำซุปมากินเจ๊ แล้ว
เดี๋ยวเจอกันอยู่ร้านครับเดี๋ยวเอาซีนเดินหมูไปให้นะครับผม
<laughs>
โอเคครับก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะ ช่องน้องเก้าต้องสิ่งครับ โอเคครับสวัสดีครับผม